ว่าจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยค่ะกุ้งมังกรตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆแล้วก็เนี่ยจ้าไข่เยอะๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งไข่แน่พี่น้อง เนี่ยค่ะนี่แหละค่ะ ดูสิคะ หวาน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้วันหยุดสาวยโสค่ะพี่น้องค่ะนัดกับหมู่ที่ทำงานไว้เนาะค่ะเนาะมากินอาหารบุฟเฟ่ต์ในโรงแรมดังในฮ่องกงค่ะพี่น้องค่ะโรงแรมนี้ ขึ้นชื่อว่าบุฟเฟ่ต์อร่อยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อาหารหลายน้ำพี่น้องค่ะหมู่แนะนำมาว่าให้มากินหม่องนี้หม่องนี้ละอร่อยแล้วก็ มีอาหารหลายน้ำแล้วก็ราคาก็โอเคค่ะและมาตรฐานบ่ค่อยแพงน้ำค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะว่ามีอะไรกินบ้างนะคะเดี๋ยวตามสาวยโสไปข้างในเลยค่ะพี่น้องค่ะ อาหารเยอะมากอาหารเยอะอยู่นะคะพี่น้องคะ อาหารหลายอยู่ด้วยพี่น้องคะ นี่อะไรเอ่ย อาหารเยอะอยู่นะอาหารเยอะอยู่ คนกำลังเริ่มมาค่ะแต่เขายังไม่ได้ให้เอาอาหารนะคะยังไม่ให้ได้เอาอาหารแต่ตอนนี้เราสามารถถ่ายได้ นี่ค่ะจะบรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นค่ะ โรงแรมนี่สาวยโสบ้านเนี่ยเคยมาเด้พี่น้องค่ะปกติสาวยโสจะไปฟังฮ่องกงอันนี้บ่แม่นฟังฮ่องกงอันนี้สิโยกมานอกแน่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อาหารเยอะอยู่นะคะอาหารเยอะอยู่นะคะ เพื่อนมาแล้วมองเห็นอยู่น่ะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะ แซนดี้ นี่ค่ะไปเอามาแล้วนะคะได้มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะกุ้งแล้วก็มีนี่ค่ะหอยนางรมตัวเล็กๆไม่ตัวไม่ใหญ่นะคะนี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
影呢個，使幫你兩個影啊！
ไอ้ยาจังชินนี่ไง
哇，佢好多豐富嘅地都
บรรยากาศ ดูดิค่ะดูดิค่ะบรรยากาศ ดูบรรยากาศรอบนอกค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศรอบนอก
幾嘢，冇講笑。
อาหารหลายอยู่พี่น้องค่ะแต่ว่าอันเพิ่นสิแบบว่าบ่ค่อยอยากให้ทายปานใดเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยค่ะ กุ้งมังกรตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ แล้วก็เนี่ยจ้าไข่เยอะๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งไข่แน่พี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ดูสิคะ หวาน หวานมาก เนื้อแน่นแล้วก็หวาน ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ดูไข่ ดูไข่ สุดยอด หวานมาก อร่อยมาก เห็นไหมคะพี่น้องจ๋าที่นี่ ของคาวเสร็จแล้วมากินของหวานค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ขนมหวานค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะเนี่ยค่ะ มากินกันเลยจ้า ดูสิคะเดี๋ยวเป๊เจเจซีหาเจ๊เก่าเจเจซีเจ๊เก่า เส้นดีซีเจ๊เก่า ว้าว
好吃好吃。
好吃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 ว้าวอร่อยไหมกินอย่างนี้
ว้าว
อร่อย น้องกินไอ้นี่ลูกเนี่ย ลูกนี้ โหซื่นอ่ะ เปรี้ยวอ่ะ ไม่หวานเลยอ่ะ มันเป็นเปรี้ยวๆอ่ะ ไม่เห็นเปรี้ยวอ่ะโหซื่นน่ะ
酸就中意食啊我。
ค่ะ ตอนนี้ก็กินอิ่มเสร็จเรียบร้อยนะคะพ่อกำลังจะกลับบ้านจ้ะ โอเคค่ะ ช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวยโสนำด้วยนะจ๊ะนอคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ